สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
มิมค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงกระโปรงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า สามสิบ บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะป๊าดสวยเลย
ป๊า ด ตัวแรกมาเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนรีวิวตัวเล็กไปหน่อย
ค่ะ
อาจจะขายาวนิดนึง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ เป็นกางเกงทรงกระโปรงค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือจะเรียกเขาเรียกอีกแบบหนึ่งว่าอะไรนะคะ
กางเกงคูลอด
เออ นั่นแหละค่ะ ลูกค้าจ๋ารวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้
อ่ะ ใช่ค่ะ
ความยาวมีมานะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นสไตล์แบบว่าอ่าห้าส่วนหกส่วนนะคะ
มีค่ะ มีค่ะ แต่ยังเน้นเป็นทรงกระโปรงนะคะ ลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะกระสอบนี้สำหรับลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ขายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าค่ะคะมาเลยอยู่ในนี้คะขาเอาขาแขนแล้วคะขาสามส่วนห้าส่วนสี่ส่วนมีมาหมดเลยค่ะยาวมีมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าได้อีกแล้ว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้อีกแล้วนี่ขอเอวสูงนิดนึงเอามาถึงหน้าอกเลยก็ได้อะประมาณนี้อุ้ยสวยนะ
สวยนะ
ลูกค้าได้อีกแล้วลูกค้าจ๋าแนะนำนะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่ตามหางานแฟชั่นผู้หญิงนะคะ แนะนำงานตัวนี้เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
เป็นกางเกงกระโปรงค่ะ ลูกค้าจ๋ารวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ต้นทุน สามสิบ บาทต่อตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าสามสิบ
ใช่ค่ะ
บาทยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะตกต้นทุนต่อตัว สามสิบ บาท ลูกค้าค่ะเอาไปคะไปเสริมในร้านได้เลยไปขายตัวละร้อยได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขายตัวแปดเก้าก็ได้นะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะ ลูกค้าจ๋ามือสองพักเกรดเอของบัคเรา อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
ซาร่าค่ะ
ประมาณการ
ป้าย
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าขาคะมาเลยนะคะ อยู่ในนี้ทุกโทนสีเลย
ใช่ค่ะ
มีทั้งมีลายเป็นสีพงสีพื้นมีมาคะมาอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
พี่นางค่ะ
ยังไงคะ
ตัวนี้ซาร่าค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
ป้ายห้อยด้วยนะคะ แต่ว่าต้องขอแบบว่าสาวที่สูง
ค่ะ
สูงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบหน่อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าได้แล้ว
อุ้ยสวย
ได้แล้วลูกค้าจ๋า
อุ้ยพี่นางสวย
เขาจะเป็นทรงแบบนี้อะตากล้อง
ค่ะ
วีลูกค้ามันจะเป็นทรงแบบ
ใส่ส้นย่อง
พลิ้วๆอ่ะลูกค้ามันจะเป็นพลิ้วแบบนี้
ค่ะ อุ้ยเซ็กซี่ด้วยนะเพราะเขาแหวก
อุ้ยสวย
สวยเลย
ลูกค้าแล้วสีแบบว่าชายทะเลอะ
ค่ะ
แนวแบบริมทะเลได้เลยหรือลำลองอยู่อ่าอยู่บ้านเล่นๆก็ได้ชิวๆก็ได้อุ้ยลูกค้าสวย
ได้ค่ะ ได้ ได้สวย
นะคะลูกค้าจ๋ามือ
ขึ้นดอยก็สวยนะพี่นาง
สวยนะ
สวยไปได้ทุกที่เลย
แนะนำ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะ สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางทีเวลาที่หยิบขึ้นมาอาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัด
ค่ะ
ลูกค้าต้องเอาไปใส่หุ่นก็ได้ ใส่ไม้แขวนก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ให้เขาขึ้นทรงให้เห็นทรงที่แน่ชัดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะบางตัวอาจจะต้องไปรีดๆเขานิดนึงนะคะลูกค้าค่ะเพื่อแบบว่าให้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะหมวดนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะเป็นสินค้าคัดเกรด A นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ค่ะ
เอวเสียอาจจะมีเจอบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะใช่ค่ะอาจมีเจอค่ะ ลูกค้าจ๋าเอวยางเสียยางตายนะคะซิปเสียหายกระดุมแตกหักอาจมีเจอ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าสวยจริง
สวยจริง
หยิบตัวไหนมาก็สวย
อุ๊ยพี่นางอันนี้ใส่กับเสื้อครอปได้ไหม
สีอุ้ยได้ นะได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมา
ได้เนาะ ค่ะ
ลายสกอตค่ะลายจุดค่ะลายกราฟิกค่ะ
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
ลายดอกค่ะ
มีค่ะ
ลายตาค่ะตอนนี้
ลายลายตาโอเคค่ะ
ลายตา
โอ้ยบางตัวใส่ทำงานได้นะคะลูกค้าขาใส่เล่นใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านได้เลยนะคะ
ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ลูกค้าขาอย่างที่พี่นางแบบว่าลองให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ลูกค้าขาก็คือสามารถใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
American Eagle ค่ะ
ปาดแบรนด์
แบรนด์แบรนด์เข้ามาเยอะอยู่นะพี่นาง
แบรนด์หลากหลาย
ใช่ค่ะ
หลากหลายแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าได้หลายตัวแล้ว
อุ้ย พี่นาง
ลูกค้า อันนี้คือแบบว่า
สวยเลยอ่ะ
ป๊า ดลูกค้าแต่จะเป็นซิปแบบนี้เข้ารูปนิดนึงนะลูกค้าจ๋าอันนี้ถ้าคนไซส์
อุ้ยเข้ารูปด้วยนะ ใช่ค่ะ
S ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
หรือไซส์ M ก็ได้ แต่ว่าถ้าใครมีพุงจะติดพุงนิดนึงแต่สวยอะเป็นทรงแบบนี้ลูกค้าจ๋าเป็นทรงแบบนี้สวยไหม
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สวย
สวยเลยเนาะ
สวย พี่นางมันก็พางพางพุงได้เลยนะเพราะว่ามันเป็น
ได้เลย ทางอุ๊ยอันนี้ไม่ได้คาแมวนะ เพราะว่ากางเกงมันรัด
ต้องไซส์ S หน่อย
สวยอะลูกค้าคือ
ใช่ค่ะ
คือถ้าใส่แบบนี้นะ เป็นผ้าใบก็ได้
ได้ค่ะ
หรือเป็นอะไรนะส้นย่องไหมได้เลยอะได้เลยลูกค้าจ๋าแนะนำนะอยู่ในนี้ต้นทุน
ค่ะส้นสูงได้ค่ะ
สามสิบ บาทยั่วๆค่ะ
ค่ะ
สามสิบ บาทยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวนะ ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะอย่างตัวที่พี่นางลองให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะไปจับเซ็ตจับ match กับเสื้อเชิ้ตก็ได้
ได้ค่ะ
เสื้อ crop ก็ได้นะคะ ให้เป็น
ได้ค่ะ
ชุดเขานะคะ ลูกค้าค่ะก็สามารถ
ค่ะ
up ทำราคาได้ เพราะว่ากางเกงตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ต้นทุน สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลยลูกค้าจ๋าสายลุ้นเองสายเปิดเองนะคะ
อุ้ย
เรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในราคาห้าพันห้าร้อย
ลายห้อยค่ะ
บาทเท่ากันนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะใครไม่ชอบแบบว่าเรียบๆเอาลายดอกไปค่ะ
ค่ะ
ใครไม่ชอบแบบว่าเรียบหรูเอาลายดอกไปอุ้ยสวยอ่ะ
อ่ะ หนูหนูสู้พี่นางด้วยลายนี้ดีกว่า
อุ้ยสวยจริง
เชอรี่
สวยอ่ะลูกค้า
สวยเลย
สวยจริงนะลูกค้าจ๋าเวลาที่ใส่ขึ้นมาให้เห็นทรงที่แน่ชัดอะจะสวยเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถรับเป็นกระสอบรีวิวนี้ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
หรือว่าลูกค้าเป็นสายลุ้นนะคะ อยากได้เป็นกระสอบใหม่เราก็มีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าในส่วนเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อ
ค่ะ
บางตัวไม่มีแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ลูกค้าจ๋าหรืออาจจะเป็นแบรนด์ยี่ห้อทางฝั่งเฉพาะเจาะจงของตัวสินค้านี้ก็มีมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อุ้ยแต่สวยอ่ะ
คือ สวยจริง
สวยลูกค้าจ๋าแล้วไซส์
ใช่ค่ะ
ไซส์โอเคนะไซส์อยู่ประมาณแบบว่าอ่าไซส์
ใช่ค่ะ
M ไซส์ L เป็นหลักนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะทักไซส์มาว่าได้เลยนะคะ
ค่ะ
บางตัวเป็น L smock แบบนี้ลูกค้าค่ะ S M ใส่ด้วยกันได้
ได้ ค่ะ
เอ็ม แอล ใส่ด้วยกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนแบบว่าแนว free size เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าดอันนี้ปลายห้อยค่ะ ปลายห้อยมาแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
ลูกค้า สามสิบ บาท ต้นทุน สามสิบ บาทค่ะสามสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมาแบบนี้เลย
สามสิบบาทค่ะอุ้ย พี่นางสวย
อุ้ยสวยอีกแล้ว
สวยอ่ะ
อันนี้จะมีสไตล์แบบว่าเชือกผูกเป็นโบให้ด้วยลูกค้า
ค่ะ
อุ้ยสวย
สวยจริง
ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ลำลองได้หมดเลยนะคะ
อ่ะเอช แอนด์เอ็ม ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือสาวออฟฟิศนะ ใส่แล้วก็ใส่กับเสื้อครอปนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วตามคลุมด้วยอาจจะเก็ตอีกตัวหนึ่งอุ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
สวยจริงๆนะคะ แนะนำแนะนำลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากแจ้งลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าค่ะช่วงนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้ากับทางบัคได้เลยนะคะ เพื่อแบบว่าสต็อกหรือตุนไว้นะคะสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางขนส่งนะคะ ลูกค้าค่ะอาจจะหยุดก่อนปีใหม่นะคะ อาจจะหยุดยาวนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อแบบว่าจะได้กระจายสินค้าได้ทั่วถึงเร็วๆนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าทุกคลิปทุกไลฟ์เราจะแจ้งตลอดนะคะลูกค้าจ๋าเกี่ยวกับระบบการจัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าทุกปีเนาะอย่างที่ลูกค้าทราบกันนะคะ
ค่ะ
ขนส่งเขาจะเริ่มทยอยหยุดนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ ขนส่งก็จะเริ่มทยอยหยุดแล้วพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดของเรานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องการสินค้าไปขายช่วงเทศกาลปีใหม่ ช่วงวันหยุดยาวช่วงคริสต์มาสนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงนี้เหมาะมากนะคะ ลูกค้าจ๋าสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าบักจะรีบเร่งกระจายสินค้าให้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่าบางบางทีนะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าไปขายตามต่างจังหวัดนะคะลูกค้าค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ค่ะคือแบบว่าสามารถเสริมรายได้ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะหมวดนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงกระโปรงค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้รวมเนื้อผ้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้อ่าระบุนะว่าจะเป็นสีพื้นกี่ตัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลายกี่ตัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวเรียกได้ว่าอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีรวมมีคละมาในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อุ้ยได้อีกแล้ว
อุ๊ยสวย
อุ้ยสวยจริง
สวยจัง
อุ้ยลายจุดสีแบบส้มอิฐอ่ะอุ้ยสวย
อุ๊ยสวย สวยพี่นาง
อุ้ยใส่อะไรกับใส่กับอะไรก็สวย
สวยเลย
คนสวยใส่อะไรก็สวย
อุ๊ยพี่นางหนู หนูหนูประชันพี่นางเลยว่ะ
ได้ไหมคะ
หนูได้หนูได้ละ
อุ้ยสวยอ่ะ
ตัวนี้ก็สวยนะ
ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋ายิ่งถ้าเวลาที่เราใส่หุ่นหรือใส่แบบว่าไม้แขวนขึ้นโชว์ลูกค้าจะเห็นทรงที่แน่ชัดเลยนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะอ่ะ ถ้าชอบ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ได้ทั้งตัวที่เราหยิบรีวิวแล้วก็อยู่ในกองนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะถ้า ซี เอฟ เป็นกระสอบรีวิวก็ได้หมดนี้เลย
ใช่ค่ะ
เน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลเหมือนกันนะคะ หรือว่าสายลุ้นรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะอันนี้นะคะเราก็รีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงกระโปรงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ สามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้หนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ